แต่ผมเองนั้น ในการทำงานนอกจาก จะต้องยึดหลักในเรื่องของกฎหมายที่ไม่ขัดหรือแย้งต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่ยึดถือมาเป็นที่หนึ่ง ก็คือว่าการใดก็แล้วแต่หรือการกระทำใดก็แล้วแต่ ต้องอยู่บนหลักการของศาสนาอิสลาม ตอนที่ทราบว่าจะมีระเบียบวาระ การกฎหมายเกี่ยวกับการทำแท้งพูดง่ายๆ ผมได้มีการศึกษาค้นคว้า เพิ่มเติม งานวิจัย ปรากฏว่าได้ค้นพบงานวิจัยฉบับหนึ่งจากมหาลัยฟาฏอนี เปรียบเทียบกฎหมายการทำแท้งของกฎหมายอาญาในอิสลาม และ กฎหมายอาญาของไทย ท่านประธานครับ ปรากฏว่างานวิจัย ในทัศนะของอิสลามกับกฎหมายอาญาไทยนี้นะครับ บางข้อบางประเด็นตรงกัน แต่หลายอย่าง มีหลักการทัศนะที่ต่างกัน อย่างประเด็นแรกที่ผมขออนุญาตแสดงความเห็นข้อห่วงใยไปยังกรรมาธิการที่จะมีการตั้งขึ้นนี้นะครับ ที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้ถกเถียงก็คือว่า ในเรื่องของระยะเวลา โดยหลักการที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งที่ เป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามได้อภิปรายก่อนหน้านี้ คือท่านประสิทธิ์ขออนุญาตที่เอ่ยนาม มีหลักการตรงกันในเรื่องของศาสนาอิสลามคืออิสลามห้าม ไม่สนับสนุนในการทำแท้ง แต่ถ้ากรณีมีเหตุจำเป็นกรณีที่มีการกระทำความผิดทางเพศหรือกระทำชำเราสามารถกระทำได้กรณีหากมีความจำเป็น แต่หากกรณีที่ท้องก่อนแต่ง หรือเกิดการผิดพลาดอย่างไรก็แล้วแต่ ที่ไม่ได้แต่งงานให้ถูกต้องตามหลักการ อันนี้ก็ทำไม่ได้ไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น ท่านประธานครับ เมื่อมาดูหลักการที่ผมกล่าวถึงและก็ดูงานวิจัยของมหาลัยฟาฏอนีแล้วนี่นะครับ ผมดู มาตราที่มีการแก้ไขก็อดเป็นห่วงอยู่หลายข้อหลายประเด็นแล้วก็มีคำถามที่อยากเรียนถาม ท่านรองนายกรัฐมนตรี และก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มาชี้แจงต่อสภาแห่งนี้นะครับด้วยความเป็นห่วง และก็อยากฝากกรรมาธิการว่า อยากให้ถกในเรื่องของระยะเวลาเพราะว่าโดยหลักการอิสลามก็คือว่า มีระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับกว่าที่จะวิญญาณเข้าสู่ร่างกาย อันนี้คือประเด็นหลักที่ต้องถกเถียงว่าท่านใช้หลักการอะไรในเรื่องของ อ่า การกระทำที่ไม่เป็นความผิด ถ้ากรณีที่ ไม่เกินสิบสองสัปดาห์เพราะท่านใช้คำว่าในมาตราสามศูนย์หนึ่งนี้เกินสองสัปดาห์มีความผิดนั่นหมายความว่าถ้าน้อยกว่านี้นั่นหมายความว่าไม่มีความผิด แล้วก็จะไปเข้าข้อยกเว้นในมาตราสามศูนย์ห้า ทีนี้พอเข้าสามศูนย์ห้าก็อดเป็นห่วงอีกนะครับว่า ในอนุหนึ่งนี่นะครับ ในกรรมาธิการต้องมีการถก และก็อธิบายความให้ชัดเจนโดยเฉพาะในวงเล็บหนึ่งนะครับว่า จำเป็นต้องกระทำเนื่องจากหากหญิงตั้งครรภ์ต่อไปจะเสี่ยงต่อการได้รับอันตรายต่อสุขภาพกายหรือจิตใจของหญิงนั้น ถึงขนาดไหน ต้องตีความหมายของคำว่าอันตราย สุขภาพทางกายหรือจิตใจของหญิงนั้นให้ชัดเจน และก็ถ้าวันนี้ท่าน ได้อธิบายชี้แจงในสภาแห่งนี้เบื้องต้นก็จะเป็นการดีนะครับ ข้อที่สองก็คือในส่วนของอนุสองเนี่ยนะครับ ที่เป็นข้อยกเว้น ก็คือว่าจำเป็นต้องกระทำเนื่องจากหากทารกคลอดออกมาจะมีความเสี่ยงอย่างมากที่จะได้รับผลกระทบจากความผิดปกติทางกายหรือจิตใจถึงขนาดทุพพลภาคอย่างร้ายแรง อะไรคือคำว่าทุพพลภาคอย่างร้ายแรงในความหมายเจตนารมณ์ที่ท่านร่างกฎหมายอยู่ในอนุสองของมาตราสามศูนย์ห้า นะครับ สิ่งที่ผม ไม่เห็นด้วยในหลักการในประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่า ในวงเล็บสี่ของมาตราสามศูนย์ห้า เพราะว่ามาตราสามศูนย์ห้า วงเล็บสี่ท่านใช้คำว่าหญิงซึ่งมีอายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์ ถ้าดูตามมาตรานี้นั่นหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับ การตั้งครรภ์ที่เกิดจากการกระทำความผิดทางเพศอย่างเดียว เพราะว่าการกระทำความผิดทางเพศไปเข้าข้อยกเว้นในวงเล็บสามตามที่ท่านได้ร่างขึ้นมา ในวงเล็บสี่เท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนให้มีการท้อง ก่อนที่จะมีการแต่งงานหรือการผิดประเวณีนั่นเอง นะครับตรงนี้ โดยหลักการ ผมก็คงต้องยึดตามหลักการในทัศนะของอิสลามว่าเราไม่สนับสนุนในกรณีที่มีการท้องและก็มีการแท้งหากมีการท้องก่อนแต่งหรือพูดง่ายๆก็คือว่ามีการสมัครใจร่วมประเวณีโดยไม่ได้แต่งงานนะครับอันนี้หลายๆคำถามผมก็เลยอยากฝากทางกรรมาธิการที่จะมีการตั้งขึ้นมาและก็อยากเรียนถาม ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานนะครับว่า ในกรณีที่ท่านได้ร่าง ข้อยกเว้นต่างๆเหล่านี้ในความหมายที่ต้องมีการอธิบายและผมเชื่อว่าในกรรมาธิการจะต้องมีการถกและก็บันทึกในชวเลขเวลาขึ้นศาลขึ้นมาจะได้ต้องมีตีความตีความให้เป็นที่ยุติได้ง่ายนะครับในความหมายหลายๆอย่างที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้นะครับงั้นในเบื้องต้นผมก็เลยมีความเป็นห่วงกังวลในหลายข้อหลายประเด็นนะครับและก็ในบางประเด็นผมไม่สามารถรับหลักการเพราะว่ามันขัดหรือแย้งต่อหลักการศาสนาอิสลามที่ผมและก็พี่น้องในพื้นที่นับถืออยู่ครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ